เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้
สวัสดีครับพบกับช่องทัพภู ชาแนล นะฮะตอนนี้เราก็จะ
พวกเรานะครับ ได้
มาถึงที่นี่นะฮะเนาะ
ไปนะครับ ถ้ำ
ถ้ำนาคานาคีนะฮะ
นาคี
เอฟซี
นะครับ เดี๋ยวเราจะสอบถามทางเจ้าหน้าที่นะครับเบื้องต้นนะครับว่า
ก็เราก็จะ สอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะฮะเอฟ ซี
อ่าการที่จะเดินทางไปเที่ยวถ้ำนาคี
อ่าเราก็ ใช่
ถ้ำนาคา เนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอเคนะครับอ่าผมอ่าเป็นเจ้าหน้าที่ตรงนี้คือผมธงชาติอุปเสนเป็นเจ้าหน้าที่อ่าที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาพอดีนะครับพอดีฝ่ายทางเราก็ขอเสนออ่าในสิ่งที่เราที่จะมาเที่ยวในจุดนี้แหละเราต้องทำตัวเตรียมตัวยังไงบ้างเริ่มแรกคือต้องจอดรถด้านนอกเสร็จแล้วก็จะมาติดต่อตรงอ่าไกด์เพราะว่าไกด์เขาจะนำอ่ามาซื้อตั๋วซื้อบัตรก่อนเข้าก็คนละยี่สิบบาทแล้วก็สิบบาทค่าประกันแล้วก็จะเข้าไปเที่ยวถ้ำนาคีก่อนจะขึ้นไปนี้ก็เส้นทางประมาณเกือบสองกิโล
อ่า ครับ ครับผม
ไปเที่ยวไม่เกินสามชั่วโมงไปกลับแต่ถามว่าสามชั่วโมงน่ะมันนานไหมอ่าถือว่าไม่นานนะครับเพราะว่าที่ไปขึ้นจริงๆนะอาจจะไม่ถึงชั่วโมงแต่การถ่ายภาพหรือการเที่ยวจะสวยงามครบเซตน้ำตกลำธารผ่านความเชื่อแล้วก็วิวที่สวยที่มองทิวทัศน์ฝั่งน้ำโขงได้เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูภาพที่ถ้าขึ้นไปแล้วเราต้องเจออะไรบ้าง
ครับ อ๋อโอเคครับ
โอเคนะครับ
เราจะรับชมกันนะครับ
ครับผม
อ่า
พี่เขาจะบรรยายเนาะ
ครับการที่ขึ้นมานี้ผมขอขอเกริ่นเล็กๆนะ
ครับผม
ว่าเราต้องเจออะไรบ้างเราสังเกตดูว่าสภาพของหินทรายแดงเนี่ยคือที่พื้นที่ภูลังกาเราต้องเจอการที่มาเที่ยวนะครับเราจะผ่านน้ำตกที่เราเห็นนะครับ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
สวยๆอย่างเงี้ยอันนี้แค่ภาพนะแล้วจะผ่านไปเริ่มแรกคือเจอหัวที่เก้าคือหัวนี้
ครับผม หัวที่เก้าก่อนหัวแรก
เป็นหัวแรกไอ้หัวที่เก้าเป็นเศียรที่ค้นพบอ่าโดยเจ้าหน้าที่เราครับเป็นเศียรที่เป็นมงคล
อืม อืม
ภาพจะคล้ายๆหงอนพญานาคเลย
ครับผม
และก็เดินไปสู่ต่อไปต่อที่ถึงที่แค่ว่าอ่าไปขึ้นไปสู่หัวที่สอง
หัวที่สอง
อ่าหัวหัวที่หนึ่งครับหัวที่หนึ่งหัวที่หนึ่งตรงนี้
หัวที่หนึ่งก่อน
ที่คนพบทีแรกอ่าที่มองเห็นเนี้ย
นี่นะฮะ
อ่าก็กราบไหว้ขอพรไปตามปกติแล้วก็ไปสู่หัวที่สองหัวที่สองจะอยู่ในถ้ำนาคีเลยถ้ำนาคีจะมีน้ำไหลตรงพระนาคปกทำให้คนไปกราบไหว้ขอพรหลายๆคน
ครับผม หัวที่สองนะฮะ อ๋อ เขาได้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ครับไม่ถามว่าศักดิ์สิทธิ์ไหมอ่าไม่ใช่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่เป็นน้ำที่ไหลมาจากตรงถ้ำนาคีหลังพระนาคปก
อ๋อ
ทำให้คนไปกราบไหว้ขอพรในสิ่งที่เราอยากได้แต่หลายคนกลับไปก็สำเร็จได้กลับมาแก้บ่อยมากนะครับ
อ๋อ อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ไปสู่ตรงที่หัวที่สาม
หัวที่สามนะฮะ
แล้วสามลำตัวเนี้ยก็เป็นจุดที่สวยงาม
ครับผม
ที่หลายๆรายการที่ถ่ายทำแล้วก็บอกว่าจุดนี้โอเคสุดยอดเลย พอเสร็จจากนี้ไปปุ๊บ
ครับผม
เราก็ขึ้นไปสู่ผานาคีเนาะเดี๋ยวผานาคีเนี้ยผ่านอย่างเนี้ยผานาคีผ่าน
นาคี อ๋อเนี่ยนะครับ
ครับแล้วพวกถ้ำถ้ำนี้
ถ้ำนี่นะฮะ
มีอะไรแปลกๆให้เห็นใช่ไหมครับมีตำนานเยอะแยะมากแต่ถ้ามีเวลานี้ผมก็อยากเล่าให้ฟังแต่ว่า
อ๋อนะครับอ๋อ ครับผม
เราอาจจะเวลาน้อยผมขอไม่ขอไม่ขอเล่านะพอผานาคีเสร็จก็สวยๆอย่างเงี้ย
ครับ
ก็กลับลงไปสู่หัวที่สี่ที่เรากลับลงมาผ่านตรงนี้
อะฮะ
หัวที่สี่ที่สวยอ่ามันจะมีผ่านตรงเมืองบางบทเมืองลับแลบางบทเมืองลับแลก็คือคนนุ่งขาวห่มขาวที่ใช้ชีวิตกันอ่าและที่นี้ที่เที่ยวลงมาเรื่อยมันก็จะผ่านลำตกลำธารแถมเราเหนื่อยเราเล่นน้ำตกแช่เท้าทำสปาอะไรได้ช่วงหน้าฝนนะแต่หน้าแล้งผมไม่แนะนำว่าอาจจะไม่มีน้ำตกอ่าหลายคนบอกว่ามาแล้วกลับไปแล้วก็ได้กลับมาหลายๆครั้งขนาดผมยังพานักท่องเที่ยวขึ้นถึงสิบครั้งก็ยังมีเลยเพราะว่าเขามา
ครับผม ครับผม อาครับผม อะฮะ ครับผม
อืมครับ
แล้วเขาบอกว่ากลับไปแล้วถ้าไม่สำเร็จหรือว่าไม่ได้อย่างที่ใจคิดคงไม่อยากมาอีกผมว่าคงมีสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นแน่นอน
อะฮะ
ถ้าคุณได้มากราบไหว้ขอพรตรงถ้ำนาคีเราครับ
นะครับเอฟ
ความสวยงามหลากหลายทุกอย่างสมบูรณ์แบบครับอยากให้มาจริงๆโอเคนะครับอันนี้เพียงเกริ่นเล็กๆน้อยๆนะยังไม่
ซี ครับผม ครับผม
ครับ
สมบูรณ์เท่าไหร่
อะฮะ
ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
นะครับ
ครับผม
อา ครับ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะครับเนาะ ที่พนักงานเกริ่นไว้แล้วนะครับ น่ามา น่าเที่ยวนะครับ
จริงๆอ่ะมีเยอะกว่านี้นะครับนี่คือข้อมูล
อยากให้มาลองนะครับเอฟซี
เอามาเล็กๆครับ
คร่าว
ลองด้วยตัวเองนะครับ ขอบคุณมากครับ นะครับ สวัสดีครับผม
ๆเป็นยังไงบ้างครับได้หลังจากได้ไปท่องเที่ยวแล้ว
ดีมากๆเลยค่ะ ตอนแรกคิดว่าคงไม่ถึงแล้ว แล้วมันอยู่บนยอดสูงนู่นนะคะ มองแล้วแบบแหงนคออย่างงี้ค่ะ คิดว่าคงไม่ถึงแน่ แล้วเดี๋ยวโชคดีน้องเขาพาเดินค่อยๆคุยไปเดินไปเรื่อยๆทำให้เราหายเหนื่อยค่ะ
อะฮะ
แล้วก็เลยไม่รู้สึกเหนื่อยเลยค่ะ
อืม มีมีจุดประทับใจไหมครับ
หลายจุดเลยค่ะ
เหรอครับจุดจุดไหนบ้าง
เกือบทุกจุด สวยทุกจุดที่เดินตามทางไปค่ะ มันมีอะไรที่แบบ
อ๋อ
Amazing มากค่ะ
เหรอฮะ
มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะเนี่ย
โอ้โฮ
เหรอครับเดิน
ใช่มาครั้งแรก
นะครับผม
ครั้งแรกเลยใครแนะนำมาครับ
อืม
เพื่อนค่ะ
อ๋อเพื่อนนะ
อ๋อเพื่อนแนะนำ
ใช่
ครับผม
มาบอกว่าสถานที่นี้ท่องเที่ยว
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
น่าเที่ยวมาก
ไม่เคยมาเลย ครั้งแรกก็เลยตัดสินใจมา
นะครับอยากฝากอะไรถึงคนดูพี่น้องทางบ้านไหมครับ
ขออยากให้มานะคะเพราะว่า
อยากให้มา
คนไม่มาแค่เห็นในรูปมันไม่เหมือนไม่เหมือนที่เรามาเดินดู มันสวยมากค่ะ เหมาะที่จะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
อืม นะฮะ
พรุ่งนี้เราจะไปถ้ำกัน
เหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ไปถ้ำที่ไหนครับ
นาคาค่ะ
นาคา
นะคา
พวกเราเพิ่งมาถ้ำนาคาเมื่อวาน
นะครับ
นะฮะแต่วันนี้เรามาที่นี่นะก็ขอบคุณพี่มากนะครับ
นะ พี่พี่น่าจะจองไว้เนาะนะครับ
ไม่ทราบค่ะ เพื่อนเป็นคนเพื่อนเป็นเป็นคนจัดการหมดทุกอย่างที่ตาม
อ้อ อ๋อนะครับผม
อืมแสดงว่าจองไว้แล้วถ้าพี่เขาจัดการ
จองไว้แล้ว ครับผม
ใช่ค่ะ ไม่น่า
ครับผม
เพราะว่ามีรถตู้รอ
ปกติเนี่ย จะต้องไปถ้ำนาคาต้องจองไว้เป็นเป็นเดือน
ครับผม
จองมาจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วค่ะ
ต้อง
อา
ตั้งหลายเดือนแล้วค่ะ
อ๋อ
ประมาณสองเดือนแล้วค่ะ
บางคนเขาจองข้ามปีก็มีครับ
ครับ
อ๋อ
อา
จริงขนาดพวกเราจองยังไม่ได้เลย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับผมครับครับผมนะครับ
ขอบคุณครับถ้ำนาคี
ก็จะถามความรู้สึกนะครับของ
อ่า ผมขอถามได้ไหมครับ
นะครับผม
หลังจากขึ้นไปแล้วเนี่ยมีความประทับใจยังไง
ก็ไม่เคยมานะครับ เคยมานี่ครั้งแรก
นะฮะ
ไม่ได้ตั้งใจมา แต่พอขึ้นไปแล้วมันก็รู้สึกข้างล่างอ่ะมันเย็นเอ้ยข้างล่างร้อนขึ้นไปแล้วมันเย็นดีสบาย
แล้วครับ
สบายสบายดี สบายใจด้วย
ชอบจุดไหนมากที่สุดครับ
หน้าผา
หน้าผาเลย
หน้าผา
ใช่
จุดที่เก้าจุดสุดท้ายหรือเปล่า
เสียงที่เก้า
ใช่ไหมครับ
เสียงที่เก้า ตรงจุดชมวิวค่ะ
จุดหน้าผาหน้าผา
หน้าผาชมวิวผานาคีที่หนึ่งที่สองค่ะ
ผานาคีอ่ะผาผาผานาคี ใช่
ตรงจุดชมวิวผาที่หนึ่งที่สองตรงเสียนเหรอคะ
อ๋อ
เสียน
เสียน
นี่
เสียนที่เก้าสวย
เสียง
เก้า
อ๋
กาว
สวยมาก
อครับ นะฮะท่านผู้ชมครับฟังจาก พี่น้องทางบ้านแล้วเป็นยังไงครับอยากไปอยากมาไหมฮะ
อะฮะ
อ่าอยากถ้าอยากมามาด่วนเลยนะครับผมขอบคุณขอบคุณพี่มากครับ
อา ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อืมก็เป็นเล็ก ๆ น้อย ๆ เนาะ ครับผม
ก็หนึ่งนาทีเป๊ะ